เฮ้ย โอ้ ขึ้นครับผมหมูพี่น้องพูดอะนั่นนั่นเอาแล้ว ดิ้นไงดิ้นไงนั่นนั่นนั่นเอาแล้ว เบิ่งลูกคอกนี้ครับผม หลายเลยนะ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านครับผมมื้อนี้แรงมากอะลุงนากับพามาหาอยู่หากินกันอีกแล้วครับผม มาปักเบ็ดกันเนาะ ช่วงนี้ฤดูกาลปักเบ็ด ช่วงหน้านาหน้าปีแล้วครับผม ตอนนี้ฝนก็ตก ทุกมือเลยพี่น้อง พายุกับเขา น้ำชลประทานกับปล่อยมาน้ำตอนนี้น้ำเต็มหน้าเลยครับผมล้นคลองหลาพี่น้อง มื้อนี้ลุงนาพามาจุดหมายนี้ครับผม เข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วคือกันเนาะบ่ได้มาเพราะว่าบ่มีน้ำ หมายนี้ครับผมทุ่งหนองสีดา โอ้มื้อนี้ เหยื่อลูกอ๊อดคือเก่าครับผม ตอนนี้เขาก็เป็นเหยื่อลูกอ๊อดตลอดครับผมเพราะว่ามีแหล่งหม่องที่เขาเจ้า ขายแล้วครับผมบ่ไกลจากบ้านลุงนาปานใดประมาณ 6-7 กิโล ก็พอได้ไปซื้อมาหามาปักเบ็ดมาได้เฮ็ดคลิปไปเบิ่งครับผมอ่ะเดี๋ยวเฮาเบิ่งหมายกัน ลุงนาเบ็ดมา4ผ่าหลังครับผมพอได้รุ่นเนาะ กำลังพอดี เขาค่อนข้างสูงครับผม ฝนตกทุกมือเลยเมื่อคืนก็ตกเบิดคืน นี่ครับผมน้ำจะท่วมถนนละ จุดนี้เนาะ นี่เดี๋ยวลุงนาให้เบิ่ง จุดที่เฮาเคยปักในคลองหลาช่วงหน้าหนาว เนาะ นี่ครับผม ที่เฮาปักต้นแค่นี่จำได้ปะ ตอนนี้น้ำล้นขึ้นหน้าเบิดแล้วพี่น้องเห็นปะ เนี่ย น้ำล้นคลองหลา ล้นทุกหม่องครับผม น้ำล้นขึ้นหน้าตอนนี้ลุงนาคาดว่าปลาต้องขึ้นอยู่ในหน้าครับผมเพราะมันเป็นหน้าปีเนาะบ่แม่นหน้าปัง ท่านผู้ชม นี่ครับผมถนน ปอกแป๊กหนองสีดาหนองแซงครับผม หนองแซงก็จะไปทั้งพี่ ปอกแป๊กหนองสีดาหนองแซงครับผมหนองแซงก็จะไปทั้งพี่ อ่ะโอ้ในคลองกันยังในหลาคลองหลาก็ยังมีโตขึ้นอยู่ครับพี่น้อง ลูกหวกเขาก็ โตกำลังพอดีครับผมลุงนาเลือกมามันมีตัวน้อยน้ำ อ่ะเดี๋ยวเขาปักกันเลยครับผม5 โมงกว่าละ ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะปัก ในบิ่งหน้านี่ เขาก็จะปักเพราะตรงนี้เป็นถนนเนาะ ลุงน่าจะปักหม่องใดที่ว่ามันมีซองปักเพราะว่าบางที่เห็นบ่เข่ามันทีครับผมเขาก็จะปักยาก แต่เขาก็ต้องแหวกๆเอาครับผม นี่จุดนี้นาปักครับผมเดี๋ยวลุงนาจะเอาตรงนี้สักหลัง เข้าสูงแล้วครับผม เขาก็บ่ฮู้ว่าช่วงแรงที่ผ่านมา พวกเซียนนอกเขานอกไปเบิดยังท่านผู้ชม ของอยู่ในน้ำเนาะก็ต้องเดาเอาครับผมพี่น้อง เหยื่อเขาดิ้นดีอยู่ครับผม ครับท่านผู้ชม ไฮ่นาบิ่งนี่ ตรงนั้นก็เป็นถนนคือกัน เดี๋ยวเราก็จะปักถนนขอบฝั่งพุ้นนำ แต่ตอนนี้เราไปถนนฝั่งนี้กันก่อน ถนนนี้ก่อนครับผม โอ้ ถนนนี้สุดในพุ่นนะผม ขี่ไปตั้งบักไกลครับพี่น้อง โอเค เหมาะอยู่ครับพี่น้อง นี่ก็นาปัก อ่ะ เดี๋ยวลุงนาเอาตรงนี้สักหลัง นี่ครับผม เหมาะจังเลย ลูกฮวกเฮาต้องปักที่เตียนๆ นิดนึงครับผม เพราะว่ามันตัวน้อย บ่คือเขียดครับผม ปลามันอาจจะมองบ่ค่อยเห็น อ่ะ เดี๋ยวเฮาตรงนี้หลังหนึ่งครับพี่น้อง ครับ เขาสูงครับผม ลุงนาจะปักไปเรื่อยๆ เนาะ ทั้งคุณนำ หม่องที่เฮาเคยปักทางเก่า เอา เฮาขึ้นไปทางนี้ก่อนครับผม ครับท่านผู้ชม ฝั่งทางซ้ายถนนนี่หาหม่องปักยากครับผม เพราะเขาถี่ยิบเลย ฝั่งขวานี่พอได้อยู่ครับผม ฝั่งขวานี่พอมีหม่องครับผม นี่พี่น้อง บางหม่องเขาก็ต้องแบกๆ ปักเอาครับผม เห็นปะ เพราะว่าเขามันสูงครับผมพี่น้อง นี่ก็เหมาะ อ่ะ ไปต่อครับผม ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปตรงถนนนี่อีกจุดหนึ่งเนาะ ไปครับผม เมื่อคืนฝนมันตกแฮงเนาะ มื้อเช้าลุงนามาเบิ่งน้ำอยู่พี้เด้พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวลุงนาจะปักไว้ตรงนี้จักหลังหนึ่ง เผื่อมีโตขึ้นมากินครับผม เหยื่อเฮาก็ค่อนข้างโตน้อยพี่น้อง สักหลังหนึ่ง พอได้ลุ้นครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาถนนฝั่งพี่ เพราะฝั่งนี้ก็ค่อนข้างหนาปักครับพี่น้องเห็นปะ นี่ หนาปักเลยล่ะ เดี๋ยวลุงน่าจะปักจุดนี้จากหลังนึงครับผม นี่มุมนี้ ครับ ถนนนี้เขาก็ปัก ลุงหน้าบ่ได้เข้าไปข้างในครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าปลาเขามันจะบ่มีที่วางเนาะ <coughs> นี่ เขาก็ แหวกๆพอปักได้แค่นี้ ถนนนี้ปักได้ประมาณ4หลังครับผม แล้วก็ ไปเลาะเบิ่งอีกครับผม หม่องนี้พอแหวกปักได้ปะ ฟ้าครึ้มมาแล้วพี่น้อง นี่ครับผมเอาจุดตรงนี้ มองละนิดละน้อยไปเนาะเพราะว่า มองได้ใส่พอใส่ได้ลุงนาก็จะใส่ไปครับผมพี่น้อง ลุงเจ้าของนาเพิ่นว่าให้ปักในคลองนี้นะมาสั่น เอาเขาจัดไปเลยครับผมพี่น้อง โอ้มันหล่นข้างหน้ามันทราบไปเบิ่งอ่ะ
ว่ากล้องก็ตั้งน้ำเนาะ
ถ่ายคลิปไป เดี๋ยว ลุงน่าจะปักให้เบิ่ง ตรงนี้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเขาจะไปปักจุดกุดิเดี๋ยวนี้จะปักตรงนี้ที่อีกหน่อยนะเพราะว่าเบ็ดยังเหลือหลายเลยครับผมเพราะว่าบางจุดเขาปักก็ได้ เขาบางทีมันค่อนข้างปักยากครับผมลองปักในคลองอยู่เบิ่งเนาะ ก็เขาเป็นการเดาเอาครับผมกับบ่ฮู้ว่าจะมีโตหรือบ่มี ปักให้มันเบิดครับผมเพราะว่าเหยื่อหัวเขาก็หลายเติบโอเคเดี๋ยวลุงหน้าไปต่อครับ ท่านผู้ชม คลองส่งน้ำนี่ก็เหมาะเนี่ยลุงหน้าปักขึ้นมานี่เจ้าของนาเพิ่นบอกมาเนาะ ก็ปักขึ้นมาแค่นี้ก็พอแล้วครับผม เขาก็ปักลงไปหาถนนพุ่น มีพอได้รุ่นแล้วครับผม เดี๋ยวจะไปปักจุดโน้นอีกเขาต้องขี่รถไปครับผม หัวมุมนะเสา ไฟฟ้าทางลงแล้วก็ลงให้หน้าสองให้หน้าพุ่นพอเมื่อเช้าลุงนามาเบิ่งนี่น้ำท่วมข้างหน้าหมดเลยกับหลา โอเค เอาเดี๋ยวรุ่นตอนยามเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยเหมาะครับผม ลุงนาให้เบิ่งแต่จะมีโต หรือเปล่าเขาก็ลุ้นในที่ครับผม ในน้ำก็ต้องมีปลาเนาะให้กำลังใจเจ้าของคือเก่าครับพี่น้อง ครับท่านผู้ชม 2 ทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยวเรามายามจุดแรกครับผม จริงๆจุดนี้จุดสุดท้ายลุงหน้าปักจากข้างเทิง ลงมานี่เนาะ ปักไว้3จุดครับผมเดี๋ยวเราต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วจุดนี้เดี๋ยวเราพยายามกัน จุดนี้ปักไว้ประมาณ บ่ถึง10หลังครับผมนึกว่าลืมเอากระชังแดงกระชังหมานมางานเข่าเลยพี่น้อง หาตั้งบักโดน ไปครับผม หมานไผหมานมันครับผม บ่ว่ากัน นี่ข้าวสูงครับผม เมื่อกี้ลุงนาจะปักขึ้นแผงเทิงเนาะ มันมีคนปัก เอาเขียดมาใส่ไว้สองหลัง บ่ว่ากัน ไป เอาลองเบิ่งจุดนี้กันครับผม จะมีโตหรือเปล่า น้ำมันขึ้นฝนตก ปลามันก็อาจจะขึ้นไปทั่วแล้วครับผมพี่น้อง มันก็เป็นการเดาทางปลา นี่หลังนี้ก็ตีไว้แล้วครับผม นี่ยังอยู่เลยครับผม อุ้ย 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 พี่น้อง เห็นบ่หลังนี้ โอ้ ดิ้นใหญ่ ดิ้นใหญ่ นั่น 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 เอาแล้ว นี่ลุงนาปักไว้นี่ น้ำมันตื้นครับผม <laughs> ปักไว้ทิ้งๆ ไว้ บ่ได้คิดว่าจะมีโตเนาะ อยู่ไหน โอ้ บักใหญ่เลยครับผม นี่ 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 พี่น้อง ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน มีโตอยู่ครับผม แต้มแรกเข้ามาแล้วพี่น้อง ลุงนายังบ่มีกับข้าวอยู่ ที่ได้ไปมื้อวานนี่ก็ขายไปเบิดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวลุงนาเก็บก่อนครับผม ไอ้ยะ ตอนแรกคิดว่าน่าจะบ่มีโตนะพี่น้อง แต่ก็มีครับผม เห็นบ่ เอา แต้มแรกเฮาเก็บก่อนครับผม เอา มันหมาน หลังฝั่งทางขวา มีอาการ โอ้ พี่น้อง ตีครับผม เห็นปะ มันเบ็ดพันอยู่กอเขา อ่ะ เดี๋ยวใส่เหยื่อใหม่ครับพี่น้อง ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปจุดที่สอง เราปักไว้สี่จุด ลุงนาจำผิด เดี๋ยวเราขี่รถไปตามถนนเลาะคลองมันอีกเนาะ ฝั่งขวาเนี่ย ไปครับผม ไปลุ้นกัน จุดนี้จุดแรกเข้ามาแต้มหนึ่งครับผม ไปต่อ ไปครับผม จุดที่สองนี่ก็เหมาะ เป็นคลองส่งน้ำ ลุงนาว่าเหมาะเลยล่ะ เดี๋ยวเขาจอดรถไว้ตรงนี้ นี่จุดที่สอง ไปเบิ่งกัน โอ้ เขียดตัวบักใหญ่เลยครับผม จับนะ เอาไว้ไปใส่ ไป เอาไปลุ้นตรงนี้กันก่อน เดี๋ยวค่อยไปเลาะคลอง โอ้ หอยทากตัวบักใหญ่เลยครับผม เหยื่อหางลูกยังอยู่เลยครับผม ยังอยู่ดีสบาย ไปลุ้นข้างหน้ากันต่อครับผม ถ้าเปิดใหม่ๆนี่ มีลุ้นแน่นอนครับผม ก็บ่เป็นหยัง เฮาหาอยู่หากินกับธรรมชาติเนาะ ได้ก็ได้ บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง เพราะใจมักครับผม เหยื่อก็ยังอยู่ โอ้ ปลาซิวก็หลายอยู่ครับผม มีแต่ตัวใหญ่ๆ บ่ได้มุ้งมา บ่ได้เตรียมการเลยครับผม โอ้ ท่านผู้ชมเห็นบ่ นี่บักนี่นอนอยู่นี่ นี่การแฝงตัวครับผม เห็นบ่ครับพี่น้อง บักใหญ่เลยเห็นบ่ ขดอยู่นี่ เอาไปลูกไปเร็ว เร็วเร็วเร็วมึงอะ ท่านผู้ชมเห็นยัง นี่ มันแอบอยู่นี่ เอาไป พุ่น ออกไปละ ไปเร็ว ต่างคนต่างหากินมึง ไปเลยลูก แอบขดอยู่ในนี่ เนี่ย ขวยหนูขุดใหม่ๆเลยครับผม เจ้าของนาเพิ่นก็ตัดหญ้าใหม่ด้วย อ่ะ มีเหยื่อยังอยู่เลยพี่น้อง ไป เฮาก็ไปเบิ่งกันต่อครับผม จะมีโตหรือเปล่า คลองส่งน้ำนี่ โอ้ หลังนี้ตีครับผม แสดงว่ามีโตครับผม มีปลาซิว มีปลาน้อยก็ต้องมีปลาใหญ่พี่น้อง อ่ะ ตรงนั้นใส่เหยื่อใหม่ ดังนี้เหยื่อก็ยังอยู่เลยพี่น้อง น่ากินนะ มีลุ้นแน่นอน ปลาหญ้าเห็นบ่ ไปเบิ่งกันต่อครับผม คลองส่งน้ำนี่ เสียงแมงจีปมฮ้อง จับมาใส่เหยื่อซะบ่ พอดีเขาเจ้าตัดหญ้าใหม่ จั่งซั้นลุงนาก็บ่ย่างลงมาดอกครับผม เจอเจ้าของนาพอดี โอ้ <laughs> เหยื่อเฮายังดิ้นสบายดีอยู่เลยครับผม อ้าว วัยรุ่นต่อครับผม ไปจุดที่ 3 ต่อครับผม มีโตหรือเปล่า ลุ้นกันครับผม ยังตั้งอยู่เลยครับผม มาไปลุ้นต่อครับผม ยังอยู่เลยครับ พี่น้องเอ้ย มองน้ำได้ นี่ก็อยู่ นี่ครับผม หาอยู่หากินกับธรรมชาติ มันเป็นการคาดเดาเนาะ ได้โตเฮาก็ดีใจเนาะ บ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับผม ไปเบิ่งกันต่อ เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นงูตัวนั้นที่ผ่านมาเมื่อกี้เนาะ เป็นการพรางตัวกับหญ้าอะ ที่ดีที่สุดเลยครับผม โอ้ หลังนี้ตีครับผม มีโตอยู่พี่น้อง มีปลาซิวอยู่น่ะ อ่ะ เดี๋ยวใส่เหยื่อใหม่ เอามาจุดที่ 3 แล้วพี่น้อง ยังอยู่เลยครับผม ถ้าไปถึงแวะ บ่ยากนะครับผม เพราะว่าหาที่ปักค่อนข้างยาก เขามันสูง นี่พี่น้องเอ้ย ปักเบ็ด หาอยู่หากิน มันเป็นการคาดเดาเนาะ แล้วก็เดาทางปลามันเดายากครับผม นี่หลังนี้ตีอยู่ นั่งเซ็งยังไม่เห็นบ่ เบ็ดหล่อน ท่านผู้ชมเอ้ย จะเจออีกบ่เฮา ไปต่อครับผม นะ มาลุ้นหนึ่งจิตนี่นี่ บ่กี่หลังครับผม เพราะมันค่อนข้างหาที่ปักยาก ทรงหมูบครับผม พี่น้อง หลังนี้หมูบ หมูบ หมูบครับผม อุ้ย อุ้ย อยู่ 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 เห็นบ่ เห็นบ่ มีดิ้น มีดิ้น โอ้ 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 มีดิ้น มีดิ้น พี่น้อง ไปเนาะ ดิ้นแฮงแท้ ทีละ เอาขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ เข็งใหญ่อีกแล้ว ใหญ่ครับผม เดี๋ยวลุงนาเก็บเลยเด้อ เนี่ยท่านผู้ชม ทั้งถนนนามีเขียดเยอะ บ่มีครับผม เนี่ยเขายังอยู่เลย ดินสบายเลย ไปต่อ สายเบ็ดเฮา โอ้ ตีครับผมนะ เบ็ดอยู่ หอยอยู่ข้างคันเลย ดูครับ เดี๋ยวมันใส่เงี้ยไหม ไปจุดที่อีกจุดหนึ่งต่อครับผม ไป ขี่มอเตอร์ไซค์ยามเบ็ดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อีกจุดหนึ่งครับ นี่เดี๋ยวครับจะลงไปถนนนี้ครับผม เจ็ดตะปาด เบิ่งหลังนี้ดิ น้ำลดละ เนี่ยเขาก็ยังอยู่พี่น้อง ไปไว้นี่แหละครับผม เพื่อมีโตกินตอนเช้า ไปต่อครับพี่น้อง ท่านผู้ชมเอ้ย ไปจุดใดจุดใดก็ค่อนข้างหาตัวยากแท้ หลังนี้ตี เดี๋ยวมันใส่เงี้ยไหม เบิ่งหลังนี้ดิพี่น้อง เงี้ยไปใส่ โอ้ ตีอยู่ครับผมนะ เบ็ดอยู่นี่ ครับท่านผู้ชม พยายามมาเบิดแล้วเนาะ ได้มาสองแต้มครับพี่น้อง ปลาเข็งตัวหนึ่ง ปลาค่อตัวหนึ่ง อ่ะ นี่แหละครับผม หากินกันไปเนาะ มันบ่ได้เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้วครับผม เดี๋ยวเรากลับบ้านไปลุ้นตอนเช้าครับผมพี่น้อง ไป สองแต้มก็โอเค บ่เป็นหยัง สวัสดีตอนเช้าๆ พี่น้อง ไป เฮาไปเก็บเบ็ดกันครับผม ไปลุ้นนำกันว่าเช้านี้ผลงานจะเป็นจั่งใดครับผม คืนฝนตกเบิดคืนเลยพี่น้องเอ้ย ไปต่อครับผม บรรยากาศท้องทุ่งครับผม หมอกยังหลงเหลืออยู่ คืนฝนตกแฮง ตกยาวจักหยุดตอนใดบุ ลุงนาหลับไปก่อน น้ำนี่คลองหลาครับผม เต็มเลย หนูมีฮูนี่ มีโตอยู่ครับผม ฮอยแล่นเข้าออก ทุ่งข้าวนาปีแล้วครับผม มีโตกินอยู่ครับผม เนี่ยหายไปแล้ว เก็บครับพี่น้อง ถ้ามีเขียดก็อาจจะอีกแบบหนึ่ง หลังนี้เมื่อคืนเฮาก็ได้ไปแต้มหนึ่ง โอ้ นี่ก็มีโตขึ้นมากินครับผมพี่น้อง มาเก็บพี่น้อง หลังนี้ก็ตีครับผม โอ้ ฮอยหนูมาขวดใหม่ๆ เลยครับผม กัดเข่าใหม่ๆ เลยนะ จุดแรกเขายังบ่เจอโตเลยครับผม ไปจุดที่สอง คลองต้นกล้วยพุ่น ไป เบิ่งลูกคอกคอกนี้ครับผม หลายเลยนะ ว้า คอกใหญ่เลยครับผม เป็นแถวเลยครับผม เอา นี่แหละ มันขยายพันธุ์ ปีหน้าเฮาก็จะได้มีโตหาต่อ ยังบ่เบิดเลยครับผมนี่ ยังแล่นตามดากกันเป็นแถวอยู่เลย หรือว่าคนละคอก น่าจะคอกเดียวกันนะ เอาหลงทางแล้วพวกนี้ หลงทางเปล่า ฮะ มันหลงทางหรือเปล่านี่ เอาหลงทางแน่เลยชุดเนี่ย กลับมาแล้ว อ่ะ ไปต่อเฮา ไป มาเบิ่งจุดที่สองกัน ลุ้นคลองนี้กันต่อครับผม จะมีหมูไผ่หรือเปล่าพี่น้อง มีสองอย่างครับผม มีแห้วกับบ่แห้วแค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย นี่ลูกอ๊อดก็ยังอยู่เลยครับผมพี่น้อง ท่านผู้ชม เพิ่งตีหลังแรกคลองนี่เนาะเอาเก็บครับพี่น้อง เมื่อคืนเขาเจองูอยู่แถวนี้เนาะ มันแฝงตัวมุดอยู่ในหญ้าได้สวยงามเนาะ ธรรมชาติของเขาครับผม โอเคเอาไปต่อครับผม เขาเดาผิดเนาะ ปลามันขึ้นหน้าหมดแล้วครับผม เดี๋ยวเก็บครับพี่น้อง ตะเวนขึ้นสูงแล้วครับผม เฮ้ยท่านผู้ชมเอ้ย หาอยู่หากินกับธรรมชาติเนาะเป็นการคาดเดาครับผม ของอยู่ในน้ำพี่น้อง โอ้ย นั่นนั่นโอ้โหคลองนี่หลังสุดท้ายพอดีเลยครับผมมีหมูเห็นปะหมูพี่น้องพูดอะนั่นนั่นเอาแล้ว โอ้มีรุ่นละเฮา หมูคักครับผม โอ้ หมูครับผม ท่านผู้ชม นี่แหละหาอยู่หากินมีแหวกับบ่แหวเนาะพี่น้องเนาะ สาวนี้เขาบ่แหวแล้วครับผม เอา แต้มน้อยๆแต่ก็ถือว่ามีแต้มครับผม โอเคแต้มแรกเอา เก็บครับผม ไป ไปครับผม ไปเบิ่งจุด เป็นจังใดพี่น้อง นี่ก็ตีครับผม ถนนฟังเนี่ย หลังนี้บ่ตีเลยยังอยู่ครับผม หลังนี้ ตีเหยื่อหายจ้อย แต่ป่าบ่อยู่ นี่ น้ำยังติ่งอยู่เลยครับผม มีโตครับนะ ก็เหมาะนะ ป่ามันขึ้นน้ำไปไกลแล้วพี่น้อง หลังนี้ก็ห้อยพันครับผม บ่อยู่ พี่น้อง ลุงนาได้ยินเสียงป่าดินข้างหน้า ทั้งข้างหน้าครับผม ไปลุยน้ำกันครับพี่น้อง เสียงบัวบัวอยู่ ทางไหนเนาะ โอ้นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว พี่น้อง โอ้ เห็นปะ เสียงดินบักไงเลย นั่น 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 โอ้ โอ้ เฮ้ย โอ้ ขึ้นครับผมค่อยๆลากขึ้น ค่อยลากขึ้น มาแล้ว ปักไง โอ้กินเลิกซะด้วยอ่ะเดี๋ยวลงน้าปลดครับผม แต้มนึงครับผม ฮะ เก็บพี่น้อง โอ้ ก็ยังมีโตให้เบิ่งอยู่พี่น้อง หลังนี้ก็ตีครับผม โอ้ย มันสุดขึ้นไปพุ่น ฮอดถนนเส้นในพุ่นน่ะ ลุงนากับปากแค่นี้เนาะ ปลามันก็คงขึ้นไปไกลแล้วล่ะครับผม ฮะ เอาได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้วครับผม อ่ะ เก็บต่อครับผม เดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่งครับพี่น้อง ไป เข้าไปเบิ่งถนนนี่ จุดสุดท้ายแล้วครับผม จุดที่สี่ละ อันนี้ตั้งอยู่เลย เก็บครับพี่น้อง โอ้ ตีอยู่ นี่ บ่อยู่พี่น้อง เก็บครับผม ลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้เด้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็นิ่ง ตีเหมือนเดิม แต่นิ่งครับผม เอาเก็บพี่น้อง หลังนี้ก็นิ่ง นั่น เหลือแต่บากเบ็ด หลังนี้ก็ตีครับผม จุดนี้เฮาบ่เจอโตเลยพี่น้อง ครับท่านผู้ชม จุดสุดท้ายจุดที่สี่นี่เฮาบ่เจอโตแล้วครับผม ผลงานเช้านี้ครับผมพี่น้อง สองแต้ม เมื่อคืนสองแต้ม อ่ะ สี่แต้มครับผม เฮาก็พอได้แกงได้อ่อมแล้วครับพี่น้อง ออกมาหาอยู่หากินเนาะ มันก็จังซี่แหละครับผม หากินกับธรรมชาติ ได้หลายได้หน่อยเป็นเรื่องปกติเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเด้อ นี่แหละครับผม หาอยู่หากินกับธรรมชาติเนาะ ลุงนาก็อยากให้มันติดทุกหลังแหละครับผม ก็อีกอย่างหนึ่งลุงนาที่ขออนุญาตลงคลิปให้เบิ่งเด้อ เพราะว่ามันได้ออกมาหาแล้วครับผม ลุงนาใส่เบ็ดตั้ง 45 มันได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้วครับผมเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ หาอยู่หากินกับธรรมชาติ ในน้ำเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าปลามันอยู่ตรงไหน การเดาซุ่มเนาะ โอเคครับผมพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณที่ยังเป็นกำลังใจให้ตลอดมาครับผม ขอบคุณทุกๆ คนเด้อ ขอบคุณคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่นำครับผม ติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง กลับบ้านครับผม สวัสดีครับผม โชคดีร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคน เฮงๆ รวยๆ ครับผมพี่น้อง หากินกับธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผม